สวัสดีครับ ช่องมานพ Channel นะครับ วันนี้พาพี่น้องมา ชมนาข้าวนะครับพี่น้อง ข้าวนาปีครับผม มาสูบน้ำครับสูบน้ำออก สูบน้ำออกจากนาครับพี่น้องล้ม นี่ครับ ปีนี้ลำบากมากเลยครับพี่น้อง ฝนตกตลอดเลย เลยไปถอยเครื่องมาใหม่ครับนี่ ไปถอยมาใหม่สดๆเลยครับ สูบลงสระครับ เพราะว่าจะเกี่ยวข้าวแล้ว สูบตั้งแต่ ตั้งแต่เมื่อคืนครับพี่น้อง สูบตั้งแต่เมื่อคืน เมื่อคืนฝนตกปรอยๆครับ ตกไม่แรงเมื่อคืน ไอ้ช่วงตอนทำนา ไอ้ หว่านข้าวเสร็จ พอข้าวออกหน่อยก็ สูบน้ำเข้านา ช่วงนี้พอเวลาจะเกี่ยวข้าวก็สูบน้ำออกจากนาครับพี่น้อง วันนี้น่าจะทั้งวันครับสูบ โอ้หยับจะนำหน้าบ่ายเอามังผล ดูดิล้ม ไอ้ฝนมาไม่เท่าไหร่นะครับไอ้เจอลมมาด้วยเอาว่าจะ เกี่ยววันเสาร์นี้ครับจะทันหรือเปล่ามันก็ไม่รู้ ยังเหมือนเดิมนะครับยิ่งสูบนิ่งเหมือนเดิมเลย น้ำ เอาพอแค่เกี่ยวได้ก็พอแล้วข้าวมันจะไม่จมมากครับ อะไรไปถอยเครื่องมาใหม่เลยสดๆร้อนๆ สู่ข้าวสะครับ แต่ปลาเยอะครับพี่น้องปลาเยอะมากเลย ปีนี้ กลางวันนี้น่าจะ น่าจะ น่าจะบรรเทาได้นะน้ำ ลำบากมากเลยทำนาปีนี้ ข้าวก็งามอยู่ครับ ข้าวก็พอใช้ได้อยู่ อ่าพอดีพอดีมันล้มหน่อย ถ้าเจอน้ำเนี่ยมันจะไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะสุกดีเท่าไหร่ข้าว ต้องไปลุยกลางนาเลยครับ วางท่อข้างในนี่เลย สูบแบบไม่ต้องใช้ท่อส่งนะครับ ฝั่งนู้นก็ลำบากมากเลยครับเหมือนปูเสืออะไรฝั่งนู้นเป็นทางน้ำด้วย อันนี้เริ่มตั้งแต่ หกโมงครึ่งหกโมงเช้า อ่าเที่ยงเที่ยงน่าจะ พอใช้ได้อยู่มั้ง ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลเกี่ยวข้าวนะครับ น้ำเยอะก็ต้องเอาออกนะครับ พี่น้องคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ